วันนี้น่ารักไซส์กำลังดีเลยอ่ะไม่ใหญ่ไป
ชอบวันนี้
ไม่เอาเล็กไป
เอ้าเขาก็เท่ากันไง
โอ้แม่ไปโรงเรียน
โหใหญ่เกิน
ชอบอันเล็กๆมากกว่าเหรออันนี้สิ
โอ้
มีอะไรอื่นเปล่าไปอะไรอื่น
ฉันชอบลายนี้
ทุกคนเชอแตมไม่เคยชอบอะไรเหมือนแม่เลยเป็นแม่ลูกกันจริงไหมเนี่ย ไม่จริงหรอกแม่เก็บมาเลี้ยง
No.
แม่ไปเก็บเชอแตมมาจากซูเปอร์มาร์เก็ตมีคนลืมไว้ ทุกคนค่ะแม่กับเชอแตมมาเดินช้อปปิ้งอยู่เมกะบางนาแล้วอยู่ดีๆเชอแตมก็หายไปไม่รู้ไปเดินอยู่ที่ไหน ร้านนี้น่ารักมากเลยทุกคนเราแวะดูของกันก่อนดีกว่าอุ๊ยจะฮาโลวีนผีแคสเปอร์ อุ๊ยผู้หญิงคนนี้นะคุณ หาตั้งนาน
เพื่อนก็อยู่ตรงนี้ไงคะ
ก็เฌอแตมไม่บอกไม่หาไม่เจอมาดูเลยเนี่ย
มาดูของน่ารักน่ารักค่ะ
อุ๊ย กิฟน่ารักมากอยากได้
กิฟติง
เฌอแตมลองติดเลย อุ๊ย
โอ้
อุ๊ยชอบชอบวันนี้นะคะเรามาเดินดูของที่เมกะบางนาเราจะเข้ากันแต่ร้านที่มีของน่ารักโอเคปะ
ได้ค่ะ
อันนี้คือร้านแรกที่แม่กับเฌอแตมชอบเดินดูของกันแม่ชอบมาร้านนี้นะคะเพราะว่ามอนชีชีเยอะมาก เยอะจะเลือกไม่ถูกเลยอะน้องคนนี้น่ารักนี่แม่ชอบรุ่นเป็นขนสีทองด้วยน่ารัก อะไรสมุดเอ้าเฌอแตมมีแล้วนี่เล่มเนี้ย
ฉันต้องเอาอีกอันหนึ่ง
พ่อยซื้ออีกเล่มใช่ไหมสมุดอันนี้ค่ะน่ารักมากเลยอะเราเส้นข้างในอะเป็นสี่เหลี่ยมแบบนี้เพราะโยเยบอกว่าเอาไปแล้วเขียนหนังสือสวยไปเอาอะไรอื่นมีอะไรอื่นเปล่าไปเอาอะไรอื่น
ฉันชอบลายนี้
ก็เรามีอะไรนี้แล้วนี่ไงตรงนี้ก็มอนชีชีเต็มเลยวิเมลอนปัง เอาเมลอนปังก็ได้เนี่ยมีวาฟเฟิลไหม
เนี่ยโห
อุ้ยวาฟเฟิลก็น่ารักเฌอแตมได้รู้ไงเล่มนี้เขียนอย่างหนึ่งเล่มนี้เขียนอย่างหนึ่งอุ้ย
ก็นี่โอ้โห
ขนมปังฝรั่งเศสปะเลือกมาสิคะ ระหว่างวาฟเฟิลกับเมลอนปังชอบอะไร
ฉันชอบกินเมลอนปังมากกว่า
โอเคน่ารักมาก Jingle Bell นะคะเป็นน้ำหอมกลิ่นหอมไหมอ่ะ
หอมอันนี้เนย่าบอกหอมสุดจากสองฉันอาจจะซื้ออันนี้ให้เนย่าวันเกิด
อุ๊ยเดี๋ยวเนย่าดูวิดีโอก็รู้ว่ะ
เนย่ารู้
อ๋อนี่มันเล็งของขวัญวันเกิดให้เนย่าด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
มีในใจยัง น้ำหอมเรามีกวางแบมบีด้วยนะคะแล้วก็มีนางเงือก Little Mermaid น่ารักมาก ใครอะ
เพื่อนค่ะ
สวัสดีค่ะ น้องอะไรคะ
ไอวี่ค่ะ
น้องไอวี่มาทำอะไรอะนี่มันนานไอสเก็ตเนี่ยแม่หนาวมาก
ไอวี่เป็นไอซ์ฮอกกี้เขาเล่นไอซ์ฮอกกี้
เป็นนักกีฬาไอซ์ฮอกกี้เหรอ
ใช่ค่ะ
โหเก่งมากเลยอะเล่นยังคะเล่นยัง
กำลังจะไปเล่นนะคะ
กำลังจะไปเล่นเหรอ
อ๋อกำลังจะไปเล่น
เออเดี๋ยวเราเชียร์เพื่อนกัน
I'm just gonna go get my stuff. Okay.
หนาวอ่ะหนาวมากทุกคนตอนนี้16องศา โอ้ยหนาวแล้วแม่ไม่ได้เตรียมเสื้อหนาวมา
เล่นได้ไหมอยากเล่น
เล่นอะไรไอสเก็ตไม่มีเสื้อหนาว แล้วแม่อะ
ไม่เป็นไรแม่นะขอเล่นได้ไหม
แล้วเนย่าเล่นเปล่า
เนี่ย you wanna ice skate
ทุกคนแม่ชวนมาช้อปปิ้งของน่ารักมาติดอยู่ร้านไอซ์สเก็ตซะแล้วเนย่าเล่นปะเนี่ย
ไม่เล่นอาจจะเป็นวันอื่นได้ค่ะ
เราต้องเตรียมตัวไหมมันหนาว
มันหนาวมาก
ก็วันนี้เราจะมาดูของน่ารักกันไม่ใช่หรอ
อ่ะ ก็ได้เดี๋ยวไปดูของ
แม่ทนไม่ไหวหรอกเดี๋ยวแม่ตุยแม่หนาวแล้วไหนไอวี่
นั่นไง
นู่นนะคะไอวี่ใส่กางเกงสีแดงเล่นฮอกกี้อยู่ ไอซ์ฮอกกี้ ชอแตมไอซ์ฮอกกี้ก็น่าเล่นนะ
อือฮึ
นี่ก็เด็กๆก็เล่นไอซ์สเก็ตกันนะคะตัวเล็กตัวน้อยเก่งๆทั้งนั้นเลยอ่ะ ทุกคนถ้วยน้ำน่ารักมากเลยอ่ะ
แม่คะ
ฮะ
ขวดน้ำอันนี้มันคืออะไรเหรอคะ
ขวดน้ำอุ้ยน่ารัก
เห็นไหมตรงนี้
ขวดน้ำหมาไส้กรอกไง
<laughs> ตรงนี้มันเป็นอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อกรองชาก็คือใส่ชาก็ได้ไงสำหรับคนกินชา อะไรสนใจ
สนใจ
ถ้วยนี้ก็น่ารักอันนี้ไซส์ใหญ่มาก
นะโว้ฉันได้ค่อย so cute
อันนี้ก็น่ารักอันนี้เก็บน้ำร้อนได้ไหมคะหรือได้แต่นั้นร้อนได้เย็นได้
ได้สำนึก
เก็บได้ทั้งน้ำร้อนน้ำเย็นนะคะวินี้น่ารักไซส์กำลังดีเลยอ่ะไม่ใหญ่ไป
ชอบวันนี้
ไม่เอาเล็กไป
me too เอ้า
เชอแตมชอบอันนี้เหรอเพื่อ
แม่ดูสิมันก็เท่ากันไง
แม่ชอบแบบนี้มันมีที่ดูดอันนี้เหรอลายหมาไส้กรอกเนี่ยนะ ไหนเปิดจุกสิ เอาชาใส่ตรงนี้แล้วก็น้ำข้างล่างเชอแตมไม่ได้กินชา
แล้วฉันเริ่มกินชาแล้วเนี่ย
เขามีลายแมวด้วยนะดูให้ทั่วๆก่อนไป เดี๋ยว ทุกคนอันนี้เป็นไงคะน่าสนใจไหม
น่าสนค่ะน่าสน
จะไม่มีหูหิ้วนะหูหิ้วนี่ต้องซื้อเพิ่ม อ่ะเดินดูทั่วร้านก่อนมาจุดอันนี้น่ารักมาก เป็นปาร์ตี้น้องหมานะคะนั่งร่วมโต๊ะกันมีไก่งวงไปไหนต่อ
ไป B2S ค่ะ
นี่ B2S หรือบ้านผี
มาดูข้างในก่อน
เห็นไหมมีแมงมุม
ดูข้างในสิแม่
ไหน
สดใสไหม
<laughs> จะฮาโลวีนแล้วนะของฮาโลวีนเต็มเลยอุ้ยนี่น่ารักอ่ะสวัสดีจ้าสวัสดีจ้าเชอแตม นี่ไงขวดน้ำถ้วยน้ำเต็มเลย แม่บอกว่าจะดูขวดน้ำ
โอเค
อุ้ยน่ารัก Hello Kitty คุโรมิขวดใหญ่มากอะเนี่ย โอ้แม่ไปโรงเรียน
โหใหญ่เกินใหญ่มากค่ะใหญ่เกินเลยอะ
เชอแตมถ้วยน้ำอย่างเงี้ยเป็นคิตตี้อะแม่เห็นพี่พีพีใช้
โลคะ
ใช่สนไหม
ฉันสนนี้
อุ้ยเหมือนร้านเมื่อกี้ไหมอะ
ฉันคิดว่าเมื่อกี้ดีกว่า
ชอบเมื่อกี้มากกว่าเหรอแต่อันนี้ใหญ่กว่านะใหญ่กว่าเมื่อกี้
ฉันชอบแบบเล็กๆมากกว่า
ชอบอันเล็กๆมากกว่าเหรออันนี้สิ
โอ้
<laughs> เล็กถูกใจไหม
เล็กเกินค่ะแบบใหญ่เท่านี้
เนี่ยน่ารักออกน่ารักจังเลยอ่ะ ทุกคนเชอแตมไม่เคยชอบอะไรเหมือนแม่เลย เป็นแม่-ลูกจริงไหมเนี่ย ไม่จริงหรอกแม่เก็บมาเลี้ยง
<sighs> No.
จริงๆแล้วแม่ไปเก็บเฌอแตมมาจากซูเปอร์มาร์เก็ตมีคนลืมไว้ใส่ไว้ในกล่องกระดาษหน้าซูเปอร์มาร์เก็ต
เอา เอาอันนี้ค่ะ
กลับมาร้านเดิมนะไปเดินดูจนทั่วแล้วก็คือชอบอันนี้ที่สุดเขาไม่มีเชือกตรงนี้ให้นะไปเลือกเชือกมา
โอเคค่ะเดี๋ยวฉันไปเลือก
เฌอแตมดูสิว่าเอาสีอะไรเข้า
อันนี้ค่ะ
โอ้ยไม่เอาแม่ว่าสีนี้
อ่ะ
เนี่ยดูดิหวานหวานสดสด
งั้นเอาสีนี้ผสมกันไปเลย
ไม่ก็นี่อันนี้
อ่ะสีนี้ผสมกันไปเลยไหม
แม่ว่าอันนี้สีชมพูไปเลย
ใช่ สีอันนี้ดีกว่าเพราะว่ามันเป็นของที่เราชอบผสมกัน
ไม่ก็สีชมพูนี่เหมือนอันนี้
โอ้ยอันนี้ดีกว่า
ทำไม เนี่ยเหรอถ้าเจ้านี้ขอเลือกแบบชมพูเยอะๆนี่ชมพูเยอะๆอยู่ข้างในอ่ะมันหนักไปทางเขียวนี่ไงอันนี้ชมพูเขียว ผสมกันมีสีไหนอีกที่ชอบอ่ะถือมาลองก่อนสีชมพูขาวก็คือเข้ากับแก้วเลยอันนี้คือชมพูเขียว
ชมพูเขียวดีกว่า
เลือกสีเชือกมาค่ะนี่ไงชมพูเขียวก็จะหน้าตาแบบเนี้ย
เข้าไหมอะแม่
อันนี้ตัวอย่างห่วงเป็นชมพูขาวแล้วก็เชือกสีฟ้าชมพู
หมดแล้วเหรอ
หมดค่ะอ๋อนี่ไงมีฟ้าเหลืองมันหลายสีไปไหมทั้งเหลืองทั้งฟ้าทั้งเขียวเลยเนี่ย
อืม ใช่ ได้
นี่นะคะขวดน้ำแต่งตัวให้ขวดน้ำอีกทำชื่อให้ได้อีก นี่ไงตัว C
ได้แล้วค่ะ
ถ้าเชอแตมน่าจะยาวเกินตัว C สีชมพู
ทีเชอแตม
T สีเขียวไหม
เชอแตมเลียลินไม่ได้เหรอ
อุ้ยยาวไปเชอแตมลิลลินน่ะ
เชอแตม แล้วก็ตัว L ลีลาลิน
CL เหรอ อ่ะลองหยิบมามีสีอะไร CL เนี่ยน่ารักจะตายรูปปัดแบบเนี้ย เอาใส่ไปก็ได้เนี่ยนี่ไง L เขียนว่า
เชอแตม
เชอแตมยาวมากเลยนะใส่พอไหม
ไม่พอก็เลยเป็น CT เชอแตม
โอเคเดี๋ยวเรามาดูว่าขวดน้ำเชอแตมเนี่ยแต่งตัวเสร็จจะหน้าตาเป็นไง
ใช่ค่ะ
อุ๊ยรุ่นนี้เขามีเปลี่ยนหัวได้อันนี้เป็นหัวแบบขวดน้ำใช่ปะคะเปลี่ยนเป็นแบบให้กลายเป็นถ้วยน้ำได้แล้วก็มีจุกปิดหลอดด้วยเออแม่ชอบแบบนี้ถ้าเป็นจุกปิดหลอดคือมีใส่หลอดข้างใน
ใช่ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ
เฌอแตมจะใช้เป็นแบบถ้วยหรือเป็นแบบขวด
ก็เปลี่ยนนะคะ
เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเหรออ่ะได้
สามารถทำได้นะคะ แต่งตัวเสร็จแล้วค่ะ
นี่นะคะใส่เชือกแบบนี้ห้อยแบบนี้ เรียบร้อยขวดน้ำเฌอแตม Pop Mart นะคะไป อุ๊ยน่ารักอะเฌอแตมเข้ากับฮาโลวีนมากเลยอะ
อืมโอ้เข้ามากเลย
ยกบล็อกเลยไหม
<laughs>
แปลว่าอะไรยกบล็อกให้แม่บล็อกได้ไหมแม่อยากได้ น่ารัก สกูเพนด้าเป็นถ้วยกาแฟนี่แม่ชอบนี้ค่ะสายชาร์จโทรศัพท์น่ารักด้วยได้ใช้ประโยชน์ด้วย แม่ชอบตัวนี้อุ้ยตัวนี้ก็น่ารักตัวม่วงอะทำหน้าน่ารักเธอชอบตัวไหน เฌอแตม
ฮะ
อ่านสิ
Mango sticky rice
ภาษาไทย
ข้าวเหนียวมะม่วง
มอลลี่รุ่นข้าวเหนียวมะม่วง
น่ารักมากเลยค่ะ
เป็นขนาด 400% นะคะได้อะไรไหมจาก Pop Mart
ไม่ได้ค่ะ
ทำไมอะ
เพราะว่าตัวที่ชอบหายไปแล้ว
ตัวไหน แม่เห็นก็ยังอยู่ทุกตัว
มันมีตัวนึงค่ะชื่อว่า Peach Riot หายไปแล้วนี่ไงร้านนี้ที่ซื้อสร้อยนี้
อันนี้ใช่ไหม Rose Quartz เดี๋ยวนี้ชอบใส่หินเหมือนแม่เลยอะ ดูอะไรต่อ
กลับบ้านค่ะ
จะกลับบ้านแล้วเหรอ
กลับบ้านแล้ว
แม่ยังไม่อยากกลับเลย
ฉันเหนื่อยแล้วเนี่ย
เดินกันต่อเหอะ
ไม่เอาค่ะ
ทุกคนเฌอแตมไม่ยอมเดินเล่นกับแม่แหละอ่ะไปกลับบ้านก็ได้ ถ้าชอบวิวแบบนี้นะคะอยากให้แม่มาเดินเล่นอีกนะคะก็อย่าลืม
กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่ง
เราจะได้เจอกันบ่อยๆวันนี้แม่กับเฌอแตมไปก่อนนะคะ
บ๊ายบาย
นะคะ ด้วยใช่ไหมนั่นนะคะ